มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเนียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เอ๊ะร้านนี้ทำไมมันเงียบเหงาจังเลยเนี่ย ไอ้น้องไม่มีผมไม่มีเพลงฟังเลยเหรอเนี่ย
อยากฟังเพลงเหรอคะ
ใช่
อ๋อจะเอาแบบว่าให้นักร้องเขาร้องท่อนบนหรือท่อนล่างคะ
เฮ้ยเอาเอาท่อนบนก่อนดิ
เอาท่อนบนก่อนเหรอคะเอาลูกเอื้อนลูกเอื้อนเยอะเอื้อนน้อยคะ
ใช่ เอื้อนสามชั้นไปเลย
เอาลูกคอเออสองชั้นหรือสี่ชั้นคะ
เอาห้าชั้นไปเลย ถามนะใครเป็นหัวหน้าวง
อ๋อผมครับ
ปล่อยนักร้องออกมาสักทีดิอย่าฟังเพลงนะเนี่ย
อ๋อได้เลยครับจัดให้
เอามาปล่อยออกมา
เออว่าแต่เอานักร้องหญิงหรือนักร้องชายครับ
นักร้องยาก เอาออกมาได้แล้ว
เดี๋ยวเต้นให้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมประกาศนักร้องให้นะพี่นะ
ได้เลยเร็วๆหน่อย
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา มิตรรักแฟนเพลงรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาใช้บริการที่ร้านอาหารในวันนี้ณช่วงต่อจากนี้ไป หกพัน ชั่วโมงเต็มๆต่อจากนี้
ยาวมากไหวเหรอคะ
เอาแค่ชั่วโมงเดียวก็พอแล้วครับ
หกสิบนาทีต่อจากนี้ไป
ถูกต้อง
ท่านจะได้พบกับ น้องชายของเมธาเขาคือ เมธี ตง
กะหรี่ปั๊บหรือเปล่าครับ
เมธีกะหรี่ปั๊บมวกเหล็กสระบุรี
ครับผม
ในผลงานเพลง เล่าจ้า
ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งลายชายร้อนยอกย้อนกันปีปน สิบบอกหลอกลวงกันเวียนวน
เต้นตรงกลางสิเธอ ตรงนี้มาตรงนี้แหละเออ
ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญเราจ๋าในลองหันหน้ามาหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆ อย่าด่วนใจดำทำรำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันละมีฟ้าเป็นมุ้งละ ฉันละมียงเป็นเพื่อนละ ฉันไม่เคยแอบมีเพื่อนมารักเกือนนะสักสามสี่ปีฮะ โอ้เราจ๋าในลองหันหน้ามาหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รัก พี่พาพี่พิธา ตีกันแล้ว พี่เมธา ตีกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแยกแยกแยก
พี่เมธา
อะไรกันคะ
ตีกันแล้ว
ร้องไงให้แดนเซอร์ถีบกันเนี่ย
มันแย่งเมธีครับพี่
เป็นเพราะแหละตัวดีเพลงอื่นมีร้องไม่ร้องมาร้องเพลงนี้มันก็ตีกันนะดิ นี่แล้วจะเรียบร้อยไปไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใส่สูทยังนุ่งทับเลย
เดี๋ยวเจ้าของร้านเฮียเลี้ยงเขาว่าเอา
นี่ไง นี่ไงตาแดงแอบก่อนงานใช่ไหมเนี่ย
พี่ครับ
ตัดห้าร้อย
พี่ครับพี่ทำผมเหมือนพี่ทำเนน
ฮะ
ผมไม่ได้กินเหล้าครับ
เออ
ผมดู
ดื่มน้ำชา
กิน กินน้ำชาครับ
ที่หลังนะเอาเวลาแต่งตัวเอาเวลาดื่มน้ำชาเนี่ยนะ นี่หาเวลาไปขัดเล็บใส่โคตรดำเลย
เมธีเป็นเล็บขบ
ทำไมไม่รู้จักตัดไม่รู้จักรักษา
หัวหน้าคะก่อนที่จะไปด่านักร้องเนี่ยนี่น่ะมาถีบหนูค่ะ
ไปนั่งนู่นโอเคโอเค
อย่าให้มันเข้าใกล้หนูนะคะไม่ชอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไป
รอก่อนรอก่อนแขกกำลังเข้า
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าขา
ดูแลลูกค้า
ไม่เป็นไร
ได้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 
ดูแลลูกค้าแล้วกันดูแลลูกค้าค่ะ
เชิญนั่งก่อนนะคะ
นั่งดีๆเดี๋ยวทะเลาะกัน
เออคุณคุณลูกค้าขาไม่ต้องตกใจนะคะอาจจะมีแบบว่าเป็นตีกันเป็นสีสันแบบนี้เป็นชีวิตประจำวันค่ะ
ไม่เป็นไรครับผม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำเมนูเป็นการสมน้ำหน้าคุณดีกว่า
โอ้ย
สัมมนา
สมนาคุณ
จัดมาเลยเจ๊
สมนาคุณนะคะเดี๋ยวจัดเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวให้ค่ะ
โอเค ได้เลยครับ
นี่ทำเลยนี่ช่วยกันทำเลย
เจอเนี่ยเดี๋ยวช่วยค่ะเจ๊
ได้ค่ะ
จะมาตีอะไรกันต่อหน้าแขกแบบนี้
มันน่ะนิสัย
คุณพี่คะนี่ปลากระพงนึ่งมะนาวอันนี้เป็นหม้อนึ่งสองชั้นของสมายนะคะ
ครับ
นี่ค่ะนี่ปั๊บแล้วเราใส่ปลาลงไปก่อน
อืม
จากนั้นนะคะเราก็จัดเตรียมน้ำซอสที่เราปรุงรสไปแล้วนะคะ
อ๋อใส่น้ำซอสลงไป
ใช่ นี่ค่ะจากนั้นนะคะเราจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดไฟได้เลย
อ๋อ
รบกวนคุณพี่ตั้งเวลาให้หน่อยนะคะ
ตั้งเวลา
ใช่ค่ะ
มานี่เหลือตั้งให้ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มนะ
นี่ตั้งเวลาหม้อค่ะไม่ใช่เวลาหนู ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าคุณลูกค้า
ซื้อพระเบรกเบนดิกหน่อยครับ
จัดให้ค่ะจะเอาล้อหน้าหรือล้อหลังจ๊ะ
อ่าเอาทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลยครับแต่ว่าขอพระเบรกที่เรียนเก่งที่สุดเลยนะครับ
อะไรอะเรียนเก่งที่สุด
อ้าวก็พระเบรกเกรดดี
เรียนเก่งที่สุดไม่ใช่เกรดดีค่ะเรียนเก่งที่สุดต้องเกรดเอ
จัดมาเลยครับผมเนี่ยลูกค้าเบนดิกลูกค้าประจำเลยนะครับเพราะว่ามั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก
ที่ถูกแล้วค่ะและตอนนี้ผ้าเบรกเบนดิกของเรานะจ๊ะปรับสูตรใหม่เงียบขึ้นเบรกดีขึ้นและประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
จัดมาสองชุดเลยดีกว่าครับ
จัดให้ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วครับ
ลูกชายจ้า
อ๋อลูกชายเหรอครับไอ้น้องไปเรียนมาเหรอ เรียนเก่งไหมเนี่ย ขอทดสอบภาษาอังกฤษหน่อยได้ป่ะ
สะพาน
สบาย
ยอมยอมยอม
ภาษาอังกฤษได้ฮะอย่างสีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
สีแดง
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟวะ
อ้าวเย็นตาโฟบ้างสีเขียวเหรอ
ภาษาอังกฤษละสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
มีด
อีโต้
เตา
แก๊ส
เตาอังโล่เนี่ย
อันโลมันช้ามันเก่าแล้วมันจะจุดถ่านติดเนี่ยนี่แก๊สเดียวติดเลย
จุดแก๊สเอาแล้วใช้อะไรจุดแก๊ส
แม่จุด
ใช้ได้ใช้ได้
วันนี้เรียนออนไลน์มาเหนื่อยไหมจ๊ะ
ก็เหนื่อยครับคุณแม่แต่ก็ไม่กี่วิชาก็จะจบแล้วล่ะครับ
ดีมากเลยลูกแล้วหนูคิดหรือยังจ๊ะเรียนจบจะทำอะไรจ๊ะ
หนูคิดไว้แล้วจ้ะ
เออ
ก็ว่าจะทำจมูกแล้วก็มาทำนมต่อคุณแม่ครบเลยจ้ะ
ตายแล้ว นี่นี่นี่หนูเป็นหญิงหรือเป็นชายเนี่ย
หนูไม่มั่นใจกับคุณแม่ทุกวันนี้หนูก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย
ไม่รู้ที่ยืนอยู่เนี่ยเป็นพ่อหรือเป็นแม่
แม่
เป็นกระโถน
ไอ้กระโถนมะม่วงไงเรา
ยี่สิบนาทีเรารอไปก่อนนะ
ง่ายจัง
ถ้าเราทำเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้นะเนี่ย
อ๋อเหรอ
มีสโลแกนไหมก๋วยเตี๋ยวเรือเธอ
เตี๋ยวคนชนใครทำก็อร่อย
อ๋อ กินทันทีทันควัน
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ของเธอ
ไอตัวที่กินแล้วเออนี่คือไออีกตัวนึงชื่อ โอ เอส
อ๋อ
ทำหลายอย่าง
เธอทำหลายอย่างจังเลยอ่ะนี่แค่เป็นอันสุกเรียบร้อยค่ะ
หอมมากเลยอ่ะ
เปิดเลยนะคะตี
ว้าว หม้อนี้ดีจังเลยนะเนี่ย
ดีมากเลยค่ะ สามารถตั้งเวลาได้สูงสุด หกสิบ นาทีค่ะ ให้ความร้อนสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส มีระบบความร้อนหมุนวน ทำอาหารพร้อมกันได้สองเมนู
โอ้โหสุดยอดเลยเอาแถมแถมแถมที่หนึ่งค่ะ
หม้อนึ่งสองชั้นสิคุณ
ชอบแบบเป็นการ tie-in ที่แบบว่าระอุร้อนแรง
มีสีสันใช่ไหม
มันมีสโลแกนไหมคะ
นี่สโลแกนอะไรฮะ
สโลแกนของหม้อเนี่ยค่ะ
สโลแกนก็คือแม่บ้านรุ่นใหม่ทันสมัยมั่นใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สมา
ว้าวดีจังเลย
หอมมากเลยอะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเอาไปให้นะคะเดี๋ยวไปเสิร์ฟนะคะ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ลูกค้านะคะ รอสักครู่ นี่เอาช้อนเอาจานช้อนไปด้วยร้อนไหมร้อนไหมระวังเจ๊
หันไปก่อน
นี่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 แป๊บ
เร็วๆสิไก่ ไก่ช้า
นี่ค่ะลูกค้าค่ะ
โอ้
เออ
เรียบร้อยค่ะ
อ่ากับข้าวก็ได้แล้วตอนนี้ก็อยากจะฟังเพลงนะครับ เออน้อง
ครับพี่
ร้องเพลงนี้ร้องได้ทุกเพลงป่ะ
ได้ครับพี่
เพลงลูกทุ่งเก่าๆก็ร้องได้หมดเลยเหรอ
โอ้โหทุกเพลงทุกแนวเลยครับ
สายันร้องได้ไหม
เข้าทางครับผม
ไก่จ๋า
ร้องได้ครับ
เสียความรู้สึก
ร้องได้ครับ
อกหักซ้ำสอง
ร้องได้ครับ
ถึงชั่วก็รัก
ร้องได้ครับ
โอเคฉะนั้นพี่ขอเพลงนี้
เพลงอะไรครับ
โกโก้วา
โอ้โหเอาเพลงเพลงนี้ใครร้องเมธา
ฮะร้องได้ไหม ร้องได้ป่ะ
ร้องได้ครับ
แต่มีข้อแม้นเพลงโกโก้วาแต่เสียงสายันสัญญา
สายันหรือเปล่า
จะลองของเหมือนจะลองของ
ร้องได้ป่ะ
อย่าไปกลัว
ร้องได้ป่ะ
ถ้าร้องได้
ถ้าร้องได้มีตบรางวัล
และถ้าเมธีร้องไม่ได้
ลากไปตบลานจอดรถอ่ะ
ไม่ได้
ร้องได้ป่ะ
ร้องได้ครับ
ถอดแมสร้องเลยจะได้โชว์เสียงจะได้ออกเสียงจะได้ออก
งั้นผมขออนุญาตผมคอแห้งขอกินน้ำหน่อยครับ
เอาเลย
เสียงจะได้ใสๆ
แมส
กินทางไหน
ไม่ถอดแมสแล้ว
ไม่
ถอดแมสก่อนแล้ว
โอ้โห
อะ
เชื้อโรคเยอะ
เออขออนามัยครับ
ชุ่มคอเลย
โอ้โห เหมือนเล่นสงกรานต์นะ
เพลงอะไรครับ
โกโก้วาเสียงสายันสัญญา
ครับผม
ถอดแมสร้องถอดแมสร้อง
ถอดแล้วครับ
ถอดร้องเสียงจะได้ใส
สกปรกมากเลยค่ะนักร้องอ่ะ
เฮ้ยไปวางที่อื่นสกปรก
ใส่กระเป๋าไว้ครับ
ใส่เลยตรงนั้น
ที่ฆ่าเชื้อครับ เป็นตลกกลัวอะไรวะไอ้เมธา เป็นตลกอะไม่สามารถที่เป็นโควิดได้
ทำไม
เป็นตลกแล้วจะไปเป็นโควิดทำไมเป็นให้ลำบากทำไมเล่าเป็นตลกยังลำบากจะเป็นทำไมโควิด
เออ เป็นตลกยังหางานยากเป็นโควิดต้องนอนสิบสี่วันเลยนะ
ต้องไปไลฟ์สดอีก
ร้องยังไง
เพลงอะไรครับ
เพลงโกโก้วา
เสียงใคร
สายันสัญญา
ดนตรี
ถ้าลื่นจะหา
มาแล้วลูกจ๋า โกโกวาที่หนู อยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวา มาคา ปงกา
โอ้โห ไอ้น้อง ทำไมร้องดีขนาดนี้ นี่รักจริงเสียงมีเสน่ห์มากเสียงกับไม่ยีเลย อยากจะพาสมองเอากล่องเสียงมาใช้เหลือเกิน เอาไหม เอาไหมชอบชอบเดี๋ยวชอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ทำอะไรครับเนี่ย
ผมชอบเขา
ชอบเขา
ใช่
เฮ้ยเขาชอบเมธี
เอ้ยอย่าชอบเลย
ทำไมเรา
ขนาดชอบมันยังทำอย่างนี้ถ้าเกิดเกลียดไม่ตายเลยเหรอ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้ย พัดลมนี่เย็นดีจังเลยนะพี่
ครับผมนี่คือพัดลมฮาตาริดีไซน์ใหม่แบบ slide fan นะครับรุ่น เอส หก เอ็ม หนึ่ง ครับผม แล้วก็ยังมีอีกแบบนะครับ table fan นะครับรุ่น ที สิบหก เอ็ม หนึ่ง ครับดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยบอกลาทุกความร้อนครับ
ถึงว่าเลยครับว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับพี่
อ่าเปลี่ยนตั้งแต่ฐานยันหน้าปัดตั้งแต่ใบพัดไปถึงที่จับนะครับแต่ที่ไม่เปลี่ยนคือค่าไฟครับยังประหยัดครับผม
โอ้โหครบเครื่องจริงๆนะครับ
ครับผมไม่ว่าจะตั้งมุมไหนห้องไหนก็สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวหรือห้องนั่งเล่นครับ
นี่ไงสมกับที่ว่าพัดลมฮาตาลิตอบโจทย์ทุกความสวยบอกลาทุกความร้อนจริงๆเลยนะครับพี่จัดมาหนึ่งเครื่อง
ได้เลยครับผม
เก่ง อยู่
น้องแอนแอน
จ๋า
น้องแอนแอนจ๋า
จ๋า
พี่ขอถามอะไรหน่อยสิคือเราก็คบกันมาตั้งสิบกว่าปีแล้วนะ
อืม แล้วไงต่ออ่ะ
ก็เนี่ยทำไมพี่รู้สึกว่าเราเหินห้างเฮ้ห้างเหินเฮ้ห้างเหินกันเหลือเกินน่ะ
ก็คือคุณแม่เขาบอกว่าให้คบผู้ชายได้แต่ห้ามปล่อยเนื้อปล่อยตัวมันจะไม่ดีงามอะค่ะ
อะไรอ่ะแม่แต่ แม่แต่แม่แต่ว่าจะนั่งใกล้กันก็ไม่ได้เหรออย่างนี้ถ้าไปดูหนังก็ลำบากอะดิ
ลำบากก็ต้องทนน่ะนอกจากเราแต่งงานกันแล้วอะจ้า
หมายความว่าหมายความว่าเราจะทำอะไรกันได้ก็ต้องหลังแต่งงานเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่จะจับมือล่ะ
จับมือก็ต้องรอหลังแต่งงานห้าปีอ่ะ
แล้วถ้าพี่จะจูบ
จูบก็หลังแต่งงานสิบปี
ถ้าเราจะมีลูกด้วยกันอ่ะคงไม่ต้องลงโลก่อนเหรอ
อืมก็ก็หนูสะดวกแบบนี้อ่ะพี่คิง
ถ้างั้นก็ไม่ต้องเอาพัดลมฮาตาลิแล้ว
โอ้โอ้ฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะจูบจะล้วงจะจับอะไรดึงให้ยานเลยก็ได้จ้า
มาเลยจ้า
ได้
เลย
เออ
ไอ้โกโก้วะ
สุดยอดมากเลย
ชอบครับผม
ที่เป็นตำรวจ
สักนัดไหมสักนัดไหม
มีปืนด้วย
ชอบไงฮะ
พี่อย่าทำอย่างนี้ดิ
ใจเย็นพี่
พี่ใจเย็น
พี่เป็นตำรวจบ้าตัดผมแบบนี้
ผมโดนตำรวจครับ
โอ้ยโดนตำรวจ
ครับผม
โดนไปเป็นตำรวจ
โดนตำรวจตบครับ
พี่ครับจริงๆพวกนี้โดนทหาร
ผมแล้วเขาปูตำรวจมาจะให้เล่นทหารได้ไงเหรอไม่ได้เล่นทหารได้ไง
พี่ใจเย็น
นั่งก่อนค่ะ
เชิญเชิญพี่
พอใจร้อนแล้วก็พูดสับสนไม่เป็นไรค่ะ
คุณพี่ชอบแล้วใจหายใจคว่ำหมดเลยค่ะ
ชอบ
ลองชิมดูก่อนครับอะไรไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้คุณพี่บอกจะผ่าสมองแล้วกล่องเสียงเข้ามาใช้
เขาผ่ายาว
ผ่ายาวนี่ไงผ่ามันมาชนไปซ้ายหรือจะร้อย
ใจเย็นพี่
หนูใจเย็นค่ะขอโทษนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าทั้งสองคนเนี่ยได้ทำการจองโต๊ะมาไหมคะ
เออไม่ได้จองไว้อะค่ะ
เดี๋ยวจองหรือเปล่าไม่ได้จองใช่ไหม
ไม่ได้จอง
ไม่ได้จอง
ว่าถ้าไม่ได้จองต้องขอแสดงความตกใจด้วยนะคะ
เสียใจสิ
โต๊ะเต็มค่ะวันนี้
เดี๋ยวพูดที่ลืมตาหรือเปล่า
ลืมตาอยู่เนี่ยค่ะ
เนี่ยโต๊ะว่างอยู่เนี่ยจะเต็มได้ยังไงยะ
มันเต็มจริงๆค่ะพอดีว่ามีคนโทรจองแล้วค่ะโต๊ะนี้มีคนจองแล้ว
อันนี้จองแล้ว
โต๊ะนี้มีจอง
โต๊ะนี้มีจองโอ้โห
ใครจอง
อาหารแบบมีมีมีแหวะมีอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรนะคะ
อาหารที่แบบมีอีมีอีอะไรเงี้ยเหรอโต๊ะเนี้ย
ใช่โต๊ะนี้มีจองค่ะ
ไม่ได้จองได้ยังไงฉันมาก่อนนี่มันเขายังไม่มาให้ฉันก่อนสิ
ว่างว่าง
ใครจะมาจองฮะ
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
มีปัญหา
เจ๊
ไม่งั้นเอางี้ดีกว่าไม่ไม่ต้องไปกินร้านอื่นดีกว่าไปกินร้านอื่นเลย
ใจเย็นคุณพี่ขาใจเย็นก่อนนี่นางไก่นางไก่
ฮะอะไร
ตื่นหรือเปล่าเนี่ย
อะไรคะ
ให้ลูกค้านั่งไปก่อนสิ
อ้าว
เอานี่ไง
ไม่ว่าง
แล้วฉันกับเมียจะนั่งที่ไหนอ่ะ
ไม่ว่างแล้วใครจองไว้
ก็ท่านนายกกับภรรยา
ว้าย
นายก
ใช่ค่ะ
จองไว้เหรอ
นายกไหน
นายกประจวบค่ะ
เออแต่โทรไปเคลียร์ก่อนนะคะคุณพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
เชิญค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะท่านนายก
ไว้เฮ้ย นี่เธอบังอาจยังไงมันนั่งโต๊ะฉันเนี่ยฮะ
โต๊ะใคร
โต๊ะจองโต๊ะท่านนายกนะคะ
ฉันจะนั่งอะทำไมเหรอ
เธอจะไปนั่งอย่างฉันจองไว้นี่นี่ฉันเป็นเมียท่านนายกนะคะ
ใหญ่ใหญ่ขนาดไหนเชียร์จะมา
นี่รัตนายังไม่กลับอีกเหรอ
รัตนาที่ไหนล่ะอย่ามาพูดอย่างนี้นะ
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนี้พวกคุณน่ะ
คุยกับพี่โน่อีกแล้วเหรอ
ยังไงจะให้นั่งไหม
นี่ท่านนายก
คืออย่าเอาเอาตำแหน่งอะไรมาแบบเบ่งกันนะเป็นแค่นายกถามหน่อยนายกอะไร
นายกสมาคมคนช้อนกุ้งค่ะ
ไอ้กระจิบ
กระจอก
กระจอกมันยังไม่เอากระจิบไปเลยว่ะตัวเล็กกว่า
ทำไมคะ
เป็นแค่นายกจะมาเป็นเบ่ง
คิดนิดนึงนะ
ว่า
ไอเอ็มเอทีจะเช็ดอะไรนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวเล่นตลกก็ลื่นกันที่บ้าเปล่า
เออ
อ๋อกลัวลื่น
หัวตรงหัวแตกไปทำไง
เอาไปเก็บได้แล้ว
จริงๆเลย
ระวัง
โอ้ย
เล่นเองปูเองตบเอง
ไม่เป็นอะไร
ไม่ใช่คนบ้าน
ใจเย็นค่ะ เคลียร์กันก่อนคุณลูกค้าเคลียร์
ใครล่ะนักร้องเหรอ
เมธีครับ
ขยันเนาะ
เอาอย่างนี้ผู้จัดการ
ไม่ไม่นายกนายกอะไรแค่นายกสมาคมช้อนกุ้ง
ช้อนกุ้งทำไม
อย่ามาเบ่งอย่ามาเบ่ง
สามีคุณตำแหน่งอะไรคะ
ไม่อยากจะคุย
อะไรเป็นใครใหญ่แค่ไหน
ฉันไม่บอกหรอกพวกเธอไม่รู้หรอก
อ้าวไม่บอกจะรู้ได้ยังไงคะ
ตายแล้ว
รอมต
รัฐมนตรี
รับเหมาต่อเติมตึก
ว้าว
เป็นไง
ตึกใบหยก
ถ้าตึกไม่พังก็ไม่มีงานนะคะ
ตึกใบหยกตึกไอคอนสแควร์เนี่ย
ไอคอนสยามค่ะ
พูดยังผิดเลย
ทำไมเอาซีคอนสแควร์กับไอคอนสยามไปปนกันล่ะ
เขาทำทั้งสองตึกเลย
หลบไปเลยค่ะอย่ามาอย่ามาแบบนี้ค่ะ
ไปไปไป
ใจเย็นๆค่ะ
ตำแหน่งนายกจะมาสู้กับเรา
ใจเย็นๆนะคะ
ไอเดีย
มีเรื่องมีราวกัน
เพราะฉันรับเหมาทีฉันรวยกว่า
ไม่เกี่ยวเอายังไง
หยุด
โอ้ยนักเลง
จริงๆนะคะคุณพี่ค่ะอย่าทะเลาะกันนะคะคุณพี่ขอปืนด้วยค่ะยิงทำไมโอ้
เจ๊เจ๊เจ๊ลูกค้า
โอ้นึกว่านักเลง
ยิงปืนขึ้นฟ้า
เออลูกค้าอย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
ไม่เดี๋ยวฉันทำยังไงเนี่ยฉันอุตส่าห์ตั้งใจมาที่สวนอาหารหลบมุมเนี่ยฮะ
หลบมุมยังไงนี่โต๊ะฉันจองไว้ค่ะ
จองแล้วทำไมไม่เขียนว่าจองล่ะฉันไม่ยอมหรอกไงฉันก็จะมาก่อน
ถามผู้จัดการได้เลย
เจ๊แก้ปัญหายังไงล่ะเจ๊
เอายังไงดีคะนี่
ไอ้คงไอ้คง
ไม่รู้ล่ะยังไงฉันก็นั่งเธอมาทีหลัง
ช่วยหน่อยสิ
ไม่เกี่ยวมาหลังมาก่อนฉันโทรมานะคะ
คือคือลูกค้าเนี่ยเก้าอี้ไม่พออ่ะ
เก้าอี้ไม่พอนั่ง
ใช่ค่ะ
อ่าก็มีปัญหาสิครับอย่างงี้
ทำยังไงดีอ่ะ
ผมว่า
คุณลุกค่ะลุกเลยค่ะลุกเลยค่ะ
ฮะ
พี่ไปทะเสียงแม่ขออนุญาต
อะไรจะเสนออะไร
ผมว่าพี่พิธาครับให้เขาแข่งแบบจะได้แพ้ชนะไปเลยครับ
จะได้ให้นั่งได้
ครับ
ใครชนะก็นั่ง
ครับ
จะทำยังไง
ยิงยับยิงหยับวักบ้ายิงฉุบครับ
โตขนาดเป็นนายกนายกอบตอบตเอายิงฉุบบ้าปะเนี่ยหาอย่างอื่นสิ
เมธี
เอาอย่างอื่นเลย
ทำยังไงฉันจะได้นั่งกินเนี่ยฮะ
เราต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ได้นั่งกิน
ว่าความยุติธรรมทำไง
เดี๋ยวนะฮัลโหลกั๊กโอเคนะแต่ท่านนายก
เป็นผู้หญิง
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนายกโทรศัพท์ค่ะ
นายกอะไร
สวัสดีครับครับให้ช่วยแก้ปัญหาอะไรครับ
เอ้ยลูก
อ๋อทำยังไงจะไม่ให้กรุงเทพรถติดใช่ไหมครับ
เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่าถอดแบตออกสองขั้ว
ใช่ครับถูกต้องเลยครับอ่าถอดขั้วแบตเตอรี่ออกครับรถก็ไม่ติดแล้วครับใช่ครับครับครับ
แล้วกัน
ปงป่งตรงปิงขอบคุณนะคะ
อะไรอ่ะนี่เธอร้องแบบมีแต่ธนลปงกับสลปิงอ่ะ
ไม่ดีนะไม่มีซาลาเปามาด้วย
คุณร้องยังไง
ขอเสนอว่าให้ยิงอยากยิงจับไปจากเบายิงชุบครับ
ใจเย็นค่ะ
อย่าเล่นเยอะเล่นเยอะเดี๋ยวก็สั่งต้องไปเติมอีก
แล้วจะเอาไงแน่
นิ่ง
ครับจะให้แข่งอะไร
ฉันว่าเอาแค่นี้ ทำไมอ่ะ
คุณเมธาคะคุณเมธา
ตายแล้วฉันตกใจมากเลยนะเนี่ย